พร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย บริการรับโอนเงินรูปแบบใหม่ แค่ใช้เลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือ แทนเลขบัญชีเงินฝาก สะดวกใช้เลขบัตรประชาชนรับเงินจากหน่วยงานของรัฐบาล ง่ายไม่ต้องจำเลขบัญชีแค่ใช้เบอร์มือถือรับโอนเงิน ปลอดภัยลดความเสี่ยงจากการพกเงินสดและตรวจสอบได้ มาดูวิธีสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย ผ่านแอป K PLUS ด้วยเบอร์มือถือได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอป K PLUS จากนั้นกดเลือกเมนูธุรกรรม ใส่รหัสผ่านแอป K PLUS 6 หลัก เลื่อนไปที่เมนูบริการอื่น จากนั้นกดเลือกพร้อมเพย์จะเข้าสู่หน้าจอสมัครพร้อมเพย์ให้กดเลือกลงทะเบียนหรือแก้ไข ให้เลือกลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือ ให้เลือกบัญชีที่ต้องการลงทะเบียน จะแสดงบัญชีทั้งหมดของท่าน ให้กดเลือกบัญชีที่ต้องการลงทะเบียนพร้อมเพย์ให้เลือกต้องการหรือไม่ต้องการรับข้อมูลทางอีเมล จากนั้นกดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการลงทะเบียน เสร็จแล้วกดยืนยัน ใส่รหัสผ่านแอป K PLUS 6 หลัก ลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเบอร์มือถือสำเร็จ กดตกลง เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย ผ่านแอป K PLUS ด้วยเบอร์มือถือ วิธียกเลิกพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย ให้เปิดเข้าใช้งานแอป K PLUS จากนั้นกดเลือกเมนูธุรกรรม ใส่รหัสผ่านแอป K PLUS 6 หลัก เลื่อนหน้าจอไปที่เมนูบริการอื่น จากนั้นกดเลือกพร้อมเพย์จะเข้าสู่หน้าจอสมัครพร้อมเพย์ให้กดเลือกลงทะเบียนหรือแก้ไข ให้กดเมนูยกเลิกบริการ จะเข้าสู่หน้าจอยกเลิกบริการพร้อมเพย์ให้กดเลือกเบอร์มือถือ จากนั้นกดตกลง จะขึ้นป๊อปอัพแสดงข้อความยกเลิกบริการ ให้กดตกลงเพื่อทำการยกเลิกบริการพร้อมเพย์ที่ลงทะเบียนไว้กับเบอร์มือถือ ใส่รหัสผ่านแอป K PLUS 6 หลัก ยกเลิกบริการพร้อมเพย์ที่ลงทะเบียนไว้กับเบอร์มือถือสำเร็จให้กดตกลง สมัครพร้อมเพย์ด้วยเบอร์มือถือ 1 เบอร์มือถือผูกได้ 1 บัญชีเงินฝากเท่านั้น พร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทย บริการรับโอนเงินรูปแบบใหม่ แค่ใช้เลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือแทนเลขบัญชีเงินฝาก ท่านสามารถสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทยผ่านแอป K PLUS ได้ด้วยตนเอง โดยใช้หมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ